ความคืบหน้าล่าสุด ถึงคิวเชือดยูทูบเบอร์ อัจฉริยะแจ้งความแก๊งยูทูบเบอร์ลุงพล ซ่อนเร้นพาหนีหมายจับ คืนวันที่ 1 มิถุนายน อัจฉริยะจ่อแจ้งความก๊วนยูทูบเบอร์ลุงพลข้อหาช่วยพาหลบหนีหมายจับ ในคืนวันที่ 1 มิถุนายน ลั่น เดี๋ยวจัดให้อีก 1 คดีงามๆ นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ไลฟ์สดผ่านทาง Facebook Live ของทนายเดชา กิติวิทยานันท์โดยระบุว่า ภายใน 2 สัปดาห์นี้ ตนจะเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับยูทูบเบอร์จำนวน 5 คนในข้อหาช่วยเหลือซ่อนเร้น นำนายชัยพลวิภา หลบหนีหมายจับ ในคืนวันที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมา โดยกลุ่มยูทูบเบอร์ใช้รถจักรยานยนต์และรถยนต์ มีการสับเปลี่ยนหลอกล่อว่าตัวนายชัยพลอยู่ในบ้าน แต่ที่จริงคือนายชัยพลหลบหนีออกจากหลังบ้าน เข้าไปในบริเวณป่าสวนยาง และได้เดินทางเข้ามอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตนรู้หมดว่านายชัยพลใช้รถยนต์ของใคร และมีใครก็รู้ๆกันอยู่ เพราะสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีกล้องวงจรปิด เดี๋ยวจัดให้อีกหนึ่งคดีสวยๆ ไม่ให้ผิดหวัง ซึ่งภายหลังที่ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับ คนแรกบอกว่าเห็นด้วยที่จะแจ้งจับพวกที่ช่วยเหลือทำตัวเก่งกันจัง สมน้ำหน้า มีสองผัวเมียด้วยจัดไปจ้า ถัดมานะครับบอกว่านี่มันกัดเอาอย่างเดียวไม่มีคุณธรรม ถัดมานะครับบอกว่าเอามันเลย เก่งนักพวกโกหก ความคืบหน้าล่าสุดชาวบ้าน แฉตัวตนที่แท้จริงของลุงพล ไม่ดีอย่างที่คิด กรณีนายชัยพลวิภาหรือลุงพล อายุ 44 ปีถูกออกหมายจับ 3 ข้อหา ซึ่งเกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่ เด็กหญิงวัย 3 ขวบ เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 63 บนเขาภูเหล็กไฟ หลังจากนั้นทนายตั้มได้พาลุงพลเข้ามอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และถูกควบคุมตัวไปลงบันทึกประจำวันที่สน.ปทุมวันก่อนจะถูกส่งตัวให้พนักงานสอบสวนสภ.กกตูม ซึ่งศาลอนุญาตให้ประกันตัวด้วยหลักทรัพย์ 180,000 บาท ตามที่นำเสนอข่าวไปแล้วนั้น นางสาวเม นามสมมุติชาวบ้านกกอกเปิดเผยว่า ย้อนกลับไปในอดีต ช่วงก่อนที่น้องชมพู่หายตัวไปประมาณ 7 เดือน มีเหตุการณ์เกิดขึ้น หน้าบ้านของตาชาญในวงพูดคุยมีผู้ใหญ่นิ่มเป็นสักขีพยาน และนั่งพูดคุยด้วย เพราะทุกคนพูดถึงปัญหา การแก้ปัญหาการทำธุรกิจด้วง แต่เมื่อมีการพูดคุยไประยะหนึ่ง พบว่าลุงพลเกิดอารมณ์ฉุนเฉียว ยกโต๊ะกลม กลางวงพลิกคว่ำไปโดนนิ้วเท้าของน้าแต่จนได้รับบาดเจ็บ และในการพูดคุยคืนนั้น คนที่ส่งเสียงดังมากที่สุดก็คือลุงพล ส่วนคนอื่นเงียบไม่ตอบโต้อะไร ส่วนพฤติกรรมของลุงพลที่ชาวบ้านมักพบเห็นคือลุงพลเป็นคนไม่รักเด็กมากขนาดนั้น เพราะเด็กในหมู่บ้านเข้าใกล้หรือไปยุ่ง เจ้าตัวก็ไม่สนใจหรือทักทายหยอกล้อกับเด็ก ยกเว้น น้องชมพู่เพียงคนเดียวที่ลุงพล จะอุ้ม ตนจึงมองว่าเป็นเด็กเพียงคนเดียวในหมู่บ้านที่ลุงพลเล่นด้วย อีกทั้งลุงพลเป็นคนที่ไม่ชอบใครที่ส่งเสียงดัง โดยเฉพาะในหมู่บ้าน หลายครั้งที่มีคนจัดวันเกิด แล้วลุงพลก็ออกมาโวยวายด้วยความไม่พอใจ เพราะเปิดเครื่องเสียง เครื่องขยายเสียงจนทำให้กินไม่ได้นอนไม่หลับ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่โป๊ะแตกกลางรายการ ย้อนคลิปลุงพลโป๊ะแตกกลางรายการ อ้างพูดความจริงไม่ต้องพูดเหมือนเดิมทุกวัน หนุ่มกรรชัยเคยได้ออกมาเล่าความลับบ้านกกอกทำไมคนเริ่มสงสัยลุงพล ก่อนหน้านี้ได้เตือนลุงพลแล้วว่า จะต้องให้ข้อมูลให้ตรงกัน ซึ่งลุงพลก็ต้องพูดให้ชัด และที่เคยถามลุงพล ลุงบอกว่า คนเราพูดความจริง ไม่จำเป็นต้องพูดให้เหมือนกันทุกครั้ง จากกรณีที่ศาลจังหวัดมุกดาหารอนุมัติออกหมายจับลุงพลหรือชัยพลวิภา ในฐานความผิด 3 ข้อหา พรากผู้เยาว์ ทอดทิ้งเด็กเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย และกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อม ทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งตำรวจได้ฟัน 3 ข้อหาหนัก ได้แก่ 1. พรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปี ไปเสียจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุอันควร 2. ทอดทิ้งเด็กไม่เกิน 9 ปี เพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล เป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย 3. กระทำการใดๆ แก่ศพ หรือสภาพแวดล้อม ในบริเวณที่พบศพ ก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพ หรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป หากย้อนกลับไปคุณหนุ่มกรรชัยเคยได้ออกมาเล่าความลับของบ้านกกอกทำไมคนนั้นถึงเริ่มสงสัยลุงพล ก่อนหน้านี้ได้เตือนลุงพลแล้วว่าจะต้องให้ข้อมูลให้ตรงกัน ซึ่งลุงพลก็ต้องพูดให้ชัด และที่เคยถามลุงพล ลุงบอกว่า คนเราพูดความจริงไม่จำเป็นต้องพูดให้เหมือนกันทุกครั้ง ซึ่งตนก็ยังบอกว่าพูดแบบนี้ก็บรรลัยสิ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ตนยืนยันว่าไม่ได้กล่าวหาแต่อย่างใด ซึ่งหนุ่มกรรชัยบอกว่าลุงพลถามกี่ครั้งก็ให้การไม่ตรงกันสักครั้ง ซึ่งทางคุณหนุ่มกรรชัยนะครับได้ออกมาย้อนดูคลิปเหตุการณ์เมื่อหลายเดือนที่ผ่านมาขณะที่เคยสัมภาษณ์ลุงพลถึงสาเหตุที่ตอบคำถามไม่เหมือนเดิม หนุ่มกรรชัยถามว่า ลุงให้ปากคำกับตำรวจกับที่พูดออกสื่อพูดเหมือนกันไหม เพราะมีคนเขาว่าทำไมพูดกับตำรวจอย่างหนึ่งพูดกับสื่ออย่างหนึ่งทำไมพูดไม่เหมือนกันลุงพลตอบว่า ผมเชื่อว่าถ้าพูดความจริงวันวันหนึ่งแต่ละวันไม่มีใครพูดเหมือนเดิมหรอกครับหนุ่มกรรชัยก็ตอบว่าอุ๊ย ลุงพลก็พูดมาอีกว่ามันจะพูดไปเรื่อยๆไม่มีใครเจาะจงว่าวันนี้กูพูดอะไรบ้าง วันนี้ฉันพูดอะไรบ้าง มันทำเหมือนมีพิรุธว่าวันนี้ฉันพูดอะไรไปแล้วฉันต้องพูดคำเดิมแต่สำหรับผมไม่พูดคำเดิม คำถามถัดมาหนุ่มกรรชัยถามว่าทำไมอ่ะลุงพลตอบว่า ถามตรงตอบตรงครับหนุ่มกรรชัยก็พูดอีกว่า พูดไม่เหมือนกันระหว่างสอบปากคำกับให้สัมภาษณ์สื่อขอโทษนะครับ เดี๋ยวก็บรรลัยนะ พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ แถลงที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขระบุว่าได้ทำตามพยานหลักฐานรวบรวมแล้วไปขอหมายก็ต้องดำเนินการตามนั้นว่ากันไปตามกระบวนการยุติธรรมจริงๆแล้ว หลักฐานมีการพูดกันเยอะแล้วถ้าไม่มีพยานหลักฐานตำรวจขอหมายไม่ได้และตำรวจจะขอหมายตามพยานหลักฐานเท่านั้น ข้อหาก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานที่มี ข้อหาหลักๆมีอยู่3ข้อหาคือพรากเด็กอายุไม่เกิน15ปีไปเสียจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุอันสมควรทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน9ปีเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลเป็นเหตุให้เด็กนั้นถึงแก่ความตายและกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประเด็นที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป โดยศาลจังหวัดมุกดาหารออกหมายจับให้ ผู้สื่อข่าวถามว่าเป็นการมอบตัวหรือจับกุมพลตำรวจเอกสุวัฒน์กล่าวว่า เราเจอผู้ต้องหาเราก็จับซึ่งเราทราบจากพนักงานสอบสวนว่าเป็นการจับกุมตัวซึ่งจะได้รับการประกันตัวหรือไม่อยู่ที่การพิจารณาของพนักงานสอบสวนณวันนี้การออกหมายจับ1คนบอกได้แค่นี้แต่ถ้ามีมากกว่านี้ก็จะได้ออกหมายจับต่อไปซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานกันตลอด ไม่ได้ทอดทิ้งไปไหนพลตำรวจเอกสุวัฒน์กล่าว พลตำรวจเอกสุวัฒน์ยังฝากถึงครอบครัวและแม่น้องชมพู่ว่าทีมตำรวจเรารับปากไว้ว่าจะทำให้ดีที่สุดซึ่งเราก็ทำตามสัญญาแต่มันยังไม่จบ เราก็จะทำต่อไป